เพื่อนมาบ้านเชฟวันนี้ครับ เลยทำเมนูแซ่บๆง่ายๆนะครับ เป็นกับแกล้มครับ ต้มแซ่บหมูวุ้นเส้นครับ มาเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ เป็นเมนูที่แซ่บเวอร์เบอร์ตองอีกเมนูหนึ่ง เริ่มนำหมูสับนะครับ แล้วก็ใส่สามเกลอ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายครับ ซอสหอยนางรม แล้วก็ซอสปรุงรสครับ วุ้นเส้นนะครับ ก็นำมา หั่นๆให้เป็นชิ้นเล็กๆเลยนะครับ สั้นๆหน่อย อ่า แล้วก็ขยำให้เข้ากันเลยครับ เราจะทำเป็นเหมือนลูกเงาะเตรียมไว้ก่อนเลยครับ เป็นเมนูเร่งด่วนนะครับ ที่เชฟมี วัตถุดิบเหลืออยู่ในตู้เย็นเนี่ยแหละครับ แล้วก็เริ่มตั้งกระทะนะครับ นำหอมแดง หอมใหญ่ ข่าตะไคร้ ลงไปคั่วให้มีทรงกลิ่นหอมก่อนครับ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปครับ ในส่วนผสมทั้งหมดเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่ครับ เมื่อน้ำเดือดขึ้นมาก็ใส่เจ้าลูกเงาะของเราเนี่ยลงไปได้เลยครับ ที่ปั้นๆเป็นลูกกลมๆไว้นะ พอน้ำเดือดขึ้นมาก็หมั่นช้อนฟองหน่อยครับ ต้มแซ่บของเราในวันนี้ก็จะได้ น้ำใสนะครับ น่าทานครับ อ่า ทุกอย่างสุกหมดแล้วครับ เชฟก็ปรุงรสชาติด้วยพริกป่นครับ น้ำปลา น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับ ไม่ใส่ก็ได้นะตรงนี้ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกครับ เพิ่มกลิ่นหอมอีกครับ อืม ตามต่อด้วยพริกแห้งอีกครับ เพิ่มความร้อนแรงเข้าไป แล้วก็ ผักชีฝรั่ง แล้วก็ผักชีซอยลงไปอีกครับ เพิ่มกลิ่นหอมครับ อือหือ เห็นแล้วน่ากินมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ดับแก๊สนะครับ เชฟก็จะเติมน้ำมะนาวลงไปครับ นี่แหละครับ แซ่บถูกใจ คอสุราแน่ๆครับ แล้วก็ โรยด้วยพริกแห้งทอดลงไปอีกครับ ใครคิดว่ายังไม่เผ็ดก็เคี้ยวพริกแห้งตามได้เลยนะครับ อือหือ เห็นแล้วกลืนน้ำลายเลยใช่ไหมล่ะครับ นี่แหละครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูกับแกล้มง่ายๆของเชฟนะครับ สามารถเป็นกับแกล้มแล้วก็เป็นกับข้าวขึ้นโต๊ะอาหารได้เลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่ทำให้ข้าวหมดหม้อในวันนี้ครับ